ลลนาสุลาวัลย์มีชื่อจริงว่ามะลิบำเรอจิต ชื่อเล่นจิ๋ม ถือกำเนิดที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2503 ในครอบครัวที่ฐานะค่อนข้างยากจน พ่อแม่ต้องใช้ชีวิตหาเช้ากินค่ำเพื่อประทังชีวิตเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเธอและพี่ๆ อีก 8 คน ในจำนวนพี่น้อง 9 คนนี้ เธอคือลูกคนสุดท้อง เด็กหญิงมะลิบำเรอจิต อายุ2 ขวบ ด้วยความที่ครอบครัวยากจนเหลือเกิน จึงได้นำเธอไปเลี้ยงด้วย เธอจึงเติบโตและเรียนหนังสือที่เมืองหลวงนั่นเอง พ่อมีอาชีพถีบสามล้อ แม่ทำงานค้าขายสารพัดที่ราชบุรี ต่อมาแม่ได้ย้ายมาค้าขายที่กรุงเทพ ครอบครัวยากจน พ่อจะต้องหาผักผลไม้จากบ้านเกิดราชบุรี ทยอยส่งไปให้แม่ขายที่กรุงเทพ แม้ขยันสายตัวแทบขาด ก็แทบจะไม่พอกินได้ครบมื้อในแต่ละวัน เด็กหญิงมะลิบำเรอจิตอยู่กับพี่สาว โตและเรียนที่กรุงเทพมหานคร พอพี่สาวย้ายงานและบ้านเช่าที เธอก็ต้องย้ายโรงเรียนตามไปด้วยทำให้ช่วงประถม เธอได้ย้ายไปเรียนหลายที่ ทั้งโรงเรียนแถวห้วยขวางดินแดง และบางกะปิ ก่อนจะไปจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนปานพันธ์วิทยา แม้จะเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว แต่มุมกลับเด็กหญิงมะลิบำเรอจิต เมื่ออยู่ในกลุ่มเพื่อนๆ เธอคือหัวหน้า เป็นสาวซ่าสาวซนแสบห้าวที่ใครๆรู้จักดี เป็นเด็กหญิงที่ชอบปั่นจักรยานผาดโผนเหมือนเด็กชาย มากกว่าการเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาหมากเก็บเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไป เคยท้าเด็กผู้ชายที่ชอบแซวเธอไปสู้กันแบบตัวต่อตัว แถวบ้านที่เธออยู่นั้นได้ชื่อว่ามีดารานักแสดงชุกชุม เข้าออกเป็นว่าเล่น บ้างมาถ่ายหนัง บ้างมาถ่ายโฆษณา บ้างแวะมาหาคนรู้จักทำให้เด็กหญิงมะลิบำเรอจิต ได้มีโอกาสเห็นดารานักแสดงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ครั้งหนึ่งหลังฝนตก เธอกำลังนั่งจับปลาตัวน้อยๆริมทาง ก็พอดีมีดาราดังขับรถผ่านมาช้าๆ ในความทรงจำวัยเยาว์ของเด็กหญิงมะลิ นอกจากวิ่งเล่นซุกซนตามประสา วันนั้นเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นดาราใกล้ๆขนาดนั้น ดาราคนนั้นก็คือ นิรุตสิริจันยา ตอนเรียนมัธยมอยู่ที่โรงเรียนปานพันธ์วิทยา เด็กหญิงมะลิบำเรอจิต ได้ชื่อว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงของโรงเรียน ทางโรงเรียนมีอะไรให้ทำเธอก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขาทั้งหมด ขนาดเป็นดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงจอมแก่นอย่างเธอก็เคยเป็นมาแล้ว กระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตลูกสาวคนสุดท้องของบ้าน ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเมื่อเจ้านายของพี่สาวที่เขาทำงานที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และชายคนนี้เป็นเพื่อนกับเปียกโปสเตอร์ นักวาด และผู้กำกับหนุ่มไฟแรงของวงการในขณะนั้น ที่กำลังมีโปรเจกต์จะสร้างหนังวัยรุ่นเรื่องแรกๆของเมืองไทยขึ้น ชื่อเรื่องว่าวัยอลวน เจ้านายของพี่สาวคนนี้เขาจึงได้แนะนำเธอให้รู้จักกับเปียกโปสเตอร์ ในที่สุดเปียกโปสเตอร์ก็ให้มะลิบำเรอจิตไป test หน้ากล้องและได้เลือกเธอให้มารับบทเป็นโอในหนังเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลว่า ผมไม่ได้เลือกเธอเพราะความสวยหรือไม่สวยนะครับ ผมเลือกเธอเพราะเธอน่ารักมากกว่า ผมเลือกที่ความน่ารักครับ แต่กว่าจะได้เปิดกล้องเล่นหนังกันจริงๆจังๆมะลิบำเรอจิตก็ได้เที่ยวไปที่ออฟฟิศที่ที่เป็นที่ทำงานของทีมงานกองถ่ายนี้ทุกวันแบบเช้าไปเย็นกลับ เธอทำแบบนี้นานเป็นเดือนๆที่เปียกโปสเตอร์ให้เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้เธอคุ้นเคยกับทีมงานก่อนลงมือถ่ายทำจริงจะได้แสดงอย่างลื่นไหลไม่เคอะเขิน ก่อนจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำได้ไม่นานมะลิบำเรอจิตได้มีโอกาสพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายคน วันหนึ่งเปียกโปสเตอร์ได้พาเธอไปทำความรู้จักกับอาจารย์นบแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และหลังจากนำวันเดือนปีเกิดของเธอมาพินิจพิเคราะห์เสร็จแล้วอาจารย์นบก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งส่งให้เธอในนั้นมีชื่อที่อาจารย์นบตั้งขึ้นเสร็จใหม่ๆเพื่อให้เธอเลือกใช้เป็นชื่อในการแสดง มีทั้งสาวิตรีและอีกหลายชื่อในที่สุดมะลิบำเรอจิต ก็ได้เลือกชื่อนี้ด้วยเหตุผลว่าเรียกง่ายและไม่เหมือนใคร ชื่อนั้นก็คือ ลลนาสุลาวัลย์ เปียกโปสเตอร์เป็นผู้กำกับมหัศจรรย์กำกับหนังเรื่องแรกคือเรื่องโทนได้พาชายาสุริยันกลับสู่ความเป็นดารายอดนิยมอีกครั้ง กำกับเรื่องดวงสร้างไพโรจน์ใจสิงห์เข้าสู่วงการดาราชั้นนำได้สำเร็จกำกับเรื่องชู้ จนกรุงศรีวิไลได้รางวัลตุ๊กตาทอง กำกับเรื่องเขาสมิง จนอุเทนพรหมยงค์ได้กลายเป็นดาราชั้นแนวหน้าของวงการ กำกับเรื่องประสาทจนทัศวรรณเสนีวงศ์ได้รับตุ๊กตาทองกำกับเรื่องข้าวนอกนาจนสามารถปั้นบุปผารัตน์ญาณประสิทธิกุลและเด็กหญิงบรรจงนิลเพชรได้สำเร็จและขึ้นรับรางวัลการแสดงยอดเยี่ยมทั้งสองคน และเรื่องวัยอลวนเปียกโปสเตอร์ ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง วัยอลวนปี 2519 ไพโรจน์สังวดิบุตรแสดงเป็นตั้ม หนุ่มต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนกรุงเทพ ได้หลงรักโอที่รับบทโดยลลนาสุลาวัลย์นักศึกษาสาวที่เป็นลูกของเจ้าของบ้านที่ตั้มเช่าอยู่หนังเรื่องนี้สร้างจากชีวิตจริงของบุญรักษ์นิลวงศ์ อดีตนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บุญรักษ์ได้ร่วมงานในกองถ่ายเรื่องนี้ด้วยในฐานะเจ้าของบทประพันธ์และผู้ช่วยผู้กำกับการแสดง แม้ตอนแรกวัยอลวนจะมีโปรแกรมเข้าฉายตรงกับช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองพอดี แต่เปียกโปสเตอร์และทีมงานก็มีแผนโปรโมทที่แยบยลนั่นก็คือนำหนังไปฉายในโรงเล็กๆให้นักเรียนจากโรงเรียนที่คัดมาเข้าดูฟรีๆโดยมีพระเอกนางเอกของเรื่องนั่งดูหนังในโรงด้วยอย่างใกล้ชิดในที่สุดแผนโปรโมทนี้ก็ได้ผล วัยอลวนได้กลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ทำรายได้ทำลายสถิติหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ซึ่งครองสถิติรายได้7ล้านบาทมาตั้งแต่ปี 2513 และหนังเรื่องนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของ ลลนาสุลาวัลย์ไปตลอดกาล เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกอย่างเต็มตัว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานผู้กำกับมากฝีมืออย่างเปียกโปสเตอร์ก็ได้ตัดสินใจทำภาคต่ออีก2ภาคออกมาทันที ซึ่งจากจุดนี้นี่เอง ทำให้คู่ขวัญคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทยได้ถือกำเนิดขึ้นมา นั่นก็คือไพโรจน์ ลลนา บทบาทส่วนมากที่ลลนาสุลาวัลย์ได้รับมักตรงกับบุคลิกจริงของเธอคือบทแก่นเสียวแสบซ่าซุกซนทันคนไม่กลัวใคร และส่วนมากเธอมักได้ร่วมงานกับค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่นและพระเอกที่ได้แสดงคู่มากที่สุดคือสรพงษ์ชาตรี หนังเรื่องกัปตันเรือปูปี 2521 ลลนาสุลาวัลย์ได้เล่นประกบกับจตุพลภูอภิรมย์สักกะจารุจินดากำกับหนังค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่นเจ้าเก่า เป็นหนังที่เธอต้องไปเรียนดำน้ำก่อนถ่ายทำจริงนานเป็นเดือน ผ่านการเล่นหนังมาหลายเรื่อง และชิมลางละครได้ไม่กี่เรื่อง เธอก็กลับเข้ามาโลดแล่นในจอเงินอีกครั้ง คราวนี้พิสารอัครเสรณีได้ให้เธอรับบทร้ายเป็นครั้งแรกในชีวิตในหนังเรื่องดวงตาสวรรค์ลลนาสุลาวัลย์รับบทเป็นแพนตัวแสบสุดของเรื่องและในเรื่องนี้เปียกพิสารอัครเสรณีในฐานะผู้กำกับถึงกับเอ่ยชมเธอว่าเธอเล่นได้ดีเกินคาด ลลนาสุลาวัลย์รับงานแสดงมาเรื่อยๆจนถึงจุดอิ่มตัวและแฟนหนุ่มผู้เป็นข้าราชการซึ่งสมัยนั้นไม่นิยมให้คู่ชีวิตเป็นนักแสดงขอให้เธอยุติบทบาทในวงการบันเทิงแต่เพียงเท่านั้นเพื่อไปแต่งงานลลนาสุลาวัลย์จึงออกจากวงการบันเทิงนับแต่วันนั้น หลังเลิกรากับแฟนหนุ่มเธอได้ไปเปิดร้านบาร์เบียร์ที่เกาะสมุย ขายให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสริมด้วยธุรกิจมอเตอร์ไซค์และรถจี๊ปให้เช่าแต่เธอทำได้ประมาณ2 ปีก็ปิดกิจการ ปี 2548 เธอรับงานการแสดงอีกครั้ง ในหนังเรื่องวัยอลวน4ตั้มโอรีเทิร์นแสดงคู่กับไพโรจน์สังวริบุตรเจ้าเก่า พอหนังเรื่องนี้ผ่านพ้นไป ลลนาสุลาวัลย์กลับมาทำร้านอาหารอีกครั้ง ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีบ้านเกิด ในชื่อร้านว่าลลนาคิทเช่น ความมีวินัย ตรงต่อเวลา และมีสัมมาคารวะทำให้ลลนาสุลาวัลย์อยู่ในวงการบันเทิงยาวนานกว่า 30 ปี จากเด็กสาวจอมแก่นเจ้ากิจกรรม สู่นักแสดงเจ้าบทบาทที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน วันนี้เธอมีความสุขกับเส้นทางชีวิตที่เธอได้เลือกแล้ว ลลนาสุลาวัลย์ขอให้มีความสุขมากมายครับ